สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับวรดาผ้าคามนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน กลุ่มลูกค้าหรือ เอฟ ซี ทุกคนที่ซื้อของให้กับวรดาผ้าคามนะคะ ก่อนอื่นวรดาผ้าคาม ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ซื้อของกับวรดานะคะ หรือเรียกจ่อยก็ได้ค่ะ ร้านวรดาผ้าคามตั้งอยู่ตลาดสมเกียรตินะคะ เยื้องๆกับตลาดเอ่อเยื้องๆกับเทศบาลเมืองสกลนครนะคะ เดินเข้าทางเซเว่นเลี้ยวขวาร้อยเมตรก็เจอป้ายเลยนะคะ ป้ายชื่อร้านว่าวรดาผ้าคามนะคะ ร้านวรดาผ้าคามเปิดที่ นี่ตอนเช้าเป็นตลาดสดนะคะ อ่าเวลาทำการของร้านอยู่ที่ตีห้าถึงเที่ยงนะคะ ถ้าหลังจากนั้นวรดาผ้าคามจะกลับบ้านหรือไปทำธุระหรือไปซื้อเสื้อผ้าหรือไปเอาของหาช่างเย็บนะคะ จะไม่สะดวกในความที่จะให้ดูเสื้อผ้าแต่สามารถคุยกันได้ค่ะว่าสนใจตัวไหนอยากดูตัวไหนนะคะ ก็ยินดีให้บริการทุกๆอย่างนะคะ วรดาผ้าครามขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะสำหรับทุกคนที่อุดหนุนนะคะ ไม่ว่าทางเพจทางไลน์ทาง YouTube ทุกๆคน วรดาผ้าครามและหลานสาวคนนี้ก็ยินดีที่จะมาให้บริการนะคะ น้องอองฟอง สวัสดีคุณแม่แม่ เอฟซี
สวัสดี
นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทำไมไม่ได้ไปโรงเรียนคะ
มีจุดที่โรงเรียนมีการติดโควิดนะคะ ก็เลยไม่ไปโรงเรียนเลย เสียค่าเทอมไปจีจีเลยค่ะ
เออพูดดีๆดีๆ ขอบคุณนะคะหลานน้อยไม่ได้ไปโรงเรียนพอดีช่วงนะเออโรงเรียนทางโรงเรียนมีปัญหานะคะ
ขอบคุณนะคะ
และวันนี้วรดาก็มีผ้าคลุมไหล่สวยๆนะคะ
อ่าผ้าคลุมไหล่สวยๆ
สีหวานสีสดใสนะคะ ที่จะมา นำเสนอในราคาถูกๆเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้ยังแก้ไขเศรษฐกิจไม่ได้ก็ขายไปแบบนี้แหละค่ะ โอเค วรดาผ้าคามก็ยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ผ้าเลยนะคะอ่ะ นิดนึง นี่ค่ะ
น้ำใส
นี่ลายหนึ่งนะคะ นี่ค่ะสวยงามค่ะ อันนี้ขอบจริงๆนะขอบจะเป็นสีส้มนะคะ ส้มออกโอรสค่ะ ส้มออกโอรสสวยมากนะคะ ขายราคาถูกเหมือนเดิมนะคะเจ็ดร้อยส่งฟรีให้นะคะ ส่งฟรีให้นะคะ ใครสนใจก็แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ลองยืดยืดขาขึ้นให้อีกหน่อย นี่ค่ะ number หนึ่งนะคะ number หนึ่งค่ะ ให้หลานสาวแต่งขึ้นให้อีกนิดนึง โอเคค่ะ โอเคนะคะ number นะคะ number หนึ่งนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ ถ้าแม่แม่หรือว่าพี่ๆน้องๆทุกคนสาวๆสวยๆก็ใส่ได้นะคะ ยินดีที่จะรับก็แคปหน้าจอนะคะ ก็ส่งมาหาวรดานะคะ number หนึ่งนะคะ สวยงามมากค่ะ number หนึ่งค่ะ number หนึ่งจ้า number หนึ่งเจ็ดร้อยบาทนะคะ number หนึ่งเจ็ดร้อยบาทแคปได้นะคะ แคปหน้าจอได้ค่ะ โอเคนะคะ แคปหน้าจอ number หนึ่งวรดาจะผ่านไปนะคะ สีสวยมากค่ะ ลายก็สวยนะคะ อันนี้เป็นเซตใหม่เพิ่งมานะคะ number หนึ่งนะคะ โอเค ภาพค่ะลูก ค่ะ ต่อไป number สอง number สองนะคะ อันนี้ลายใหม่ค่ะ สีเขียวตองอ่อนนะคะ คลิปที่แล้วก็มีเขียวนะคะ แต่คนละลายผ่านไปแล้วค่ะ ผ่านไปเรียบร้อย ราคานี้ถูกถูกที่สุดนะคะ ปกติแล้ว ราคานี้จะไม่ได้นะคะ ต้องเก้าร้อยหรือพันหนึ่งร้อยบาทนะคะ สมัยก่อนที่ชาวบ้านกลุ่มโอท็อปเอาลงไปขายเมืองทองขายพันสองพันห้านะคะ แต่ช่วงนี้ทุกคนต่างมีปัญหานะคะ เพราะประเทศชาติเรายังไม่ดีขึ้นในโลกนะคะเนาะโรคโรคโควิดนะคะเนาะโควิดนะคะ ทุกๆคนในโลกใบนี้ก็ save ใส่หากันนะคะ save ทุกๆอย่างนะคะ อันนี้ number สองนะคะ number สองค่ะ number สองนะคะ number สองแคปหน้าจอได้ค่ะ number สองนะคะ สวยนะคะ number สองจะเป็นสีหวานนะคะเจ็ดร้อยบาทเหมือนกันค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะเจ็ดร้อยบาท สวยงานพรีเมียมงานละเอียดนะคะ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีเหมือนเดิมนะจ๊ะ อยากได้ลูกค้าอยากได้ตังมาหมุนเวียนซื้อใช้ซื้อจ่ายในครอบครัวนะคะ ทุกคนที่อุดหนุนวรดาก็ขอบพระคุณมากๆจ้า ขอบพระคุณแม่ๆทุกคนนะคะ จากกรุงเทพจากปทุมธานีจากหลายๆที่นะคะ ขอบพระคุณมากคุณแม่ขา ลูกยินดีให้บริการนะคะ คุณแม่จ้ะอ่าโอเค ผ่านไปแล้วนะคะ ผ่านไปแล้ว อันนี้สีขาวสวยนะคะ สีขาวขอบขาวใสสะอาดเลยค่ะ เวลาเราไปตัดเสื้อตัดผ้านี่รู้นะคะ กับชุดแสกก็ได้นะคะ ชุดแสกเราก็ตัดตรงนี้ พับเข้าไปเลยค่ะนะคะคุณสินี่นะคะ สวยงามมากค่ะ นี่ number สามนะคะ number สามนะคะ แคปหน้าจอได้ค่ะ number สามนะคะเจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะคะเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะคะเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะคะ ขอบพระคุณมากที่ทุกๆคนที่อุดหนุนวรดาและหลานสาวอองฟองนะคะ ขอบพระคุณจริงๆค่ะ ผ่านไป number สามนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ผู้ใจดีใจบุญนะคะ อันนี้ก็เป็นสีหวานเหมือนกันนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ามันจะไม่ออกชมพูนะคะ อันนี้จะออกโอรสนะคะ นี่ค่ะสวยงาม อันนี้เน้นเน้นออกโอรสนะคะ สวยค่ะ สวยงามส่งฟรีเช่นกันนะคะส่งฟรีเช่นเดิมนะคะ เจ็ดร้อยบาทนะคะเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะคะสนใจแคปหน้าจอแคปหน้าจอหาวรดาได้นะคะศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ดนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ดนะคะคุณแม่แม่หรือพี่พี่น้องๆสาวๆสวยๆก็ใส่ได้นะคะ number สี่นะคะตัวนี้ number สี่จ้า number สี่นะคะสวยงามค่ะ number สี่นะคะ ทุกคนค่ะสนใจแคปหน้าจอโทรหาวรดาผ้าคามได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ดยินดีให้บริการนะคะ number สี่ผ่านไปนะจ๊ะ number ห้านะคะ number ห้า number ห้านะคะอันนี้จตุคามใหญ่นะคะ จตุคามใหญ่สวยงามมากจ้า จตุคามใหญ่นะคะราคาเดียวกันนะคะราคาเดียวกันเจ็ดร้อยบาทค่ะเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ เจ็ดร้อยบาทส่งฟรีค่ะ number ห้านะคะ number ห้าแคปหน้าจอได้จ้าแคปหน้าจอได้ number ห้านะคะ แคปหน้าจอได้ค่ะ
พัสดุจ้ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
นี่ number หกจ้า แป๊บหนึ่งนะคะ นี่เบอร์หกนะคะ number หกนะคะ number หก number หกนะคะราคาเดียวกันค่ะ number หกนะคะ เอากระเป๋าตังออกมาเดี๋ยวย่าดูก่อนแป๊บหนึ่ง number หกนะคะ นี่ออกชมพูนะคะชมพูสีจะสดใสกว่าเมื่อกี้ number หกนะคะ number หกเจ็ดร้อยส่งฟรีเหมือนกันนะคะเจ็ดร้อยส่งฟรีนะคะ แคปหน้าจอได้นะคะแคปหน้าจอได้ number หก ถ้าไม่ทันก็โทรศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ดนะคะ number หกจ้า อยู่ในนั้นนะคะ อันนี้จะเป็น พรีเมียมนะคะนกยุงนะคะ นกยุงพรีเมียมเลยนะคะ ปกตินกยุงต้องขายผืนละพันนะคะ ตอนนี้ขายพิเศษเท่ากันนะคะเท่ากันเลยค่ะส่งฟรีเหมือนกันนะคะ ส่งฟรีนะคะ number แปดนะคะลายนกยุง ลายนกยุง number แปด number แปดนะคะ number แปดอ่า โอเคแคปหน้าจอได้นะคะ สุดท้ายนี้วรดาขอขอบทุก ทุกคนนะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ สนใจทักหาวรดาผ้าครามได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด ค่ะ เวลาทำการเปิดร้านตีห้าถึงเที่ยงนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆคนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย รักจุ๊บๆทุกคนนะคะ บ๊ายบาย